ครับสวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ Boonchoo Channel เกษตรสร้างสุขด้วยวิถีพอเพียง ช่องที่จะพาทุกท่านไปพบกับสาระความรู้ด้านการเกษตรการประมงแล้วก็การเลี้ยงสัตว์ครับผม เอาพี่น้องครับมื้อนี้บุญชูสิพาเบิ้งของดีที่เด็ดจากหรรษาฟาร์มนะครับพี่น้องมื้อนี้ผมมีงัวแม่ลูกมาฝากพี่น้องนี่หน้าหนาใหญ่ๆแล้วก็เป็นแม่ติดท้องซื้อ2ได้3ให้แล้วทุกคู่เด้อครับพี่น้องเด้อ พร้อมกับงัวสาวหนังหนาๆนะครับเนาะ มื้อนี้ก็ถือว่าเป็นที่เด็ดเลยครับพี่น้องครับนี่จัง ตัวนี้ก็น่าจะลูกของแม่นี่แหละครับพี่น้องลำยาวๆหนังหนาๆนี่แหละครับผม อยากได้มาเอานะครับเนาะผู้ใดหางัวงามอยู่ พิกัดก็อยู่ที่บ้านเปลือยตำบลหนองโก อำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามครับพี่น้องครับนี่เอามาเลือกมาเบิ่งที่ละโตนะครับเนาะก่อนอื่นก็สิไปทักทายครับทางเจ้าของคอกครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มื้อนี้น้องแตงมีที่เด็ดมาฝากนะครับเนาะ
แมนค่ะ ที่เด็ด มีแต่หนาๆเลยค่ะ รอบนี้
มื้อนี้มีแตหนาๆอีกนะครับผู้ใดหาแบบหนังหนาๆนะครับเนาะเบิ่งหลายๆคลิปอาจจะพอท่านถึกใจมาเบิ่งคลิปนี้พี่น้องเดี๋ยวจะพาเบิ่ง แตงฝากเบอร์โทรศัพท์นะครับ
063-731-4035 เฟซบุ๊กหรรษาฟาร์มค่ะ ID ไลน์กับเบอร์โทรศัพท์เลยค่ะ
นี่มื้อนี้แตงจะเริ่มจากตัวไหนก่อนครับ
เอาแม่ลูกก้อนก็ได้ค่ะ
เอาแม่ลูกหนาๆให้ก้อนนี่แหละครับพี่น้องครับ
จ้ะ
เป็น F1 F2 นะครับพี่น้องครับ นี่ลูกตัวนี้ย่างหนาย่างยาวนะครับเนาะเดี๋ยวผมจะเบิ่งลูกก่อนนะครับเด้อ
โอ้ลูกหนาแห้งค่ะอีหลีค่ะ
ลูกหนาครับอีหลีครับพี่น้องครับตัวนี้ตัวจริงๆนี่ หนาๆยาวๆลูกพ่อได้ครับน้องแตง
ลูกไออเมริกา779ค่ะ
อเมริกา779ลูกจักเดือนแล้วครับนี่
ได้10 เดือนแล้วค่ะ
ได้10 เดือนนะครับพี่น้องหนาเบิ้งเงาหางไงเลยครับผมนี่เบิ้งมุมไกลๆกำลังดื้อครับพี่น้อง
กำลังดื้อ
นี่จังเบิ้งอีกนะครับเด้อพี่น้องครับนี่ลูกอเมริกาผู้ใดหาอยู่ตัวนี้บ่ได้เห็ดเขาเนาะ
บอค่ะ
มันบ่มีเขาเด้อครับพี่น้องครับ
คือจังสีบอมีนี่แหละท่านเด็
ตัวนี้แม่บัดนี้แม่ท้องก็พ่อได้ครับ
แม่ท้องกับแจ็คพอต100 ล้านค่ะได้ 5 เดือนแล้ว
แจ็คพอต อู้แม่ท้องใน5 เดือนแล้วเด้พี่น้องใหญ่โอ้มันยาวได้แม่ตัวพี่น้อง
ค่ะ
แม่มันยาวแล้วก็สูงเท่าไรครับน้องแตงนี่
แม่สูงประมาณ143บวกด้วยค่ะ
143บวกเอาคู่นี้ถือว่าที่เด็ดซื้อ2ได้3ผู้ใดหาหนาๆใหญ่ๆอยู่ตัวนี้ลูกที่ไหนครับ
ลูกแรกค่ะ
เป็นว่าลูกแรกลูก2นี่นะครับเด้อแม่เป็น
แมนลูกแรกลูกสอง
F1 ลูกเป็น F2 นะครับ เอายาวๆนี่ตำนี้ก็บ่น่าจะมีหยังหรอกครับ
ค่ะบ่มี
นี่เด้อเดี๋ยวที่ไปไล่ลูกมาให้ เจ้แม่ให้เบิ่งนะครับว่าที่ถามให้ผู้ใดหาหนาๆใหญ่ๆอยู่คู่นี่เด็ดนะครับเด้อ
ลูกหนาใหญ่ยาวอีหลีค่ะ
ลูกหนาใหญ่นะครับเนาะเดี๋ยวเด้อพี่น้องครับให้ลูกมาอยู่ทางนี้กันนะครับเนาะนี่ ทางนี้ลูกมา โอ้ลูกกำลังดื้อพี่น้องครับ
มีแต่สิไป
นี่เด้อ อ่ะนี่จังเบิ่งกันนะครับนะเดี๋ยวให้เพื่อนไปได้ลูกมากันพี่น้องเดี๋ยวมาชูยับบอกกัน
หยอกกันกับเพิ่นนี่
มันอยู่คู่กันนะครับพี่น้องครับ
แม่นค่ะมันหยอกกันกับเพิ่นนี่
นี่ เด็ดจริงๆนะครับเนาะมาดูคู่นี้
ไปลูกไป
เนี่ยเขาเบิ่งแม่ถากอะไรแม่นี่บกพร้าวบอกไง อ่ะ เอาแม่ใส่ลูกเลย เดี๋ยวครับจะให้มันยุกไกลๆกันจังสิถามนี่นะครับเนาะ
อ้าว
เอา เดี๋ยวนะครับเด้อ คู่นี้นี่เดี๋ยวเด้อ ได้เลยพี่น้องครับ เดี๋ยวเด้อใหญ่เด้อพี่น้องเดี๋ยวแม่ไปผูกไว้กันเลยครับ ใส่ไรลูกตอนอยู่ไกลๆกัน
คุณตาคอ
นี่นะครับเนาะคู่นี้นี่พี่น้องเอา คู่นี้นี่แจ้งเปิดไว้เท่าไหร่ครับ
85,000 บาทค่ะ
คู่นี้ไหมพี่น้อง เอา
ถือตัวละ40,000นิดๆไอ้ซื้อรถ
ตอนแรกผมจะเปิดมาเปิดนึกว่าเปิดขวมเสียนไปหุ่นเอา85,000ต่อเอา แม่ท้องนะครับพี่น้องได้แม่พันธุ์แม่บอกโตงามแล้วก็ได้ลูกโตงาม เอาไปต่อยอดได้อีกนะครับพี่น้องครับนี่เบิ้ง นี่นะครับเด้อ หูสันๆบลามันเบิ้งแนวหลังนะครับ85,000ไผโทรไปได้ก่อนนะครับสำหรับคนหางัวงามนี่ไม่ควรพลาดนะครับเนาะ แต่แม่นพี่น้องเห็นแล้วอาจท่านได้ซื้อคลิปนี้กันผมบอกเลย ว่าได้แบบนี้นะครับหาใส่ได้นะครับเนาะนี่
ถูกตัวละ40,000นิดๆค่ะ
ตัวละ40,000อันนี้คือแม่ท้องนะครับพี่น้องครับเบิ้งใจเบิ้งเงาหางลูกนะครับเนาะ นี่นะครับเด้อดันไว้นี่นะครับเนาะอยากเห็นเงาหางลูกนี่หรอกพี่น้องครับ หัว หางบักไงเลยนะครับเนาะ มักแดงๆหนาๆใหญ่ๆนะครับเนาะ เห็นบ่พี่น้อง นี่เห็นบ่ เบิ้งแนวหลังนะครับเนาะตัวใหญ่ๆเอาเบิ้งโดนๆจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ
แม่กับหูเชื่องค่ะ
งามๆแต่ว่าแม่ฮู้ๆพี่น้องครับว่าลูกที่มันเล่นน้ำลูกน้ำมูเพิ่นเนาะครับเนาะ
มัน มิแต่สิแลนไปหาเขา
อ่ะ นี่นะครับเนาะ นี่แหละมาเบิ้งตัวอีกที่หนึ่ง
สิไปหาอีแดงคุณ
F2 พร้อมตัวใหญ่ตัวงามก็ที่พี่น้องเห็นนะครับเด้อมันบ่ยืนในท้ายดีๆซื่อๆนี่
สิไปหาอีน้อยๆนั่นล่ะ
อ่ะ เอาเพิ่งจะใส่อีกสักนิดหนึ่งพี่น้องครับ นี่ ใหญ่ครับงามครับเอาเดี๋ยวจะพาเบิ้งคู่ต่อไปข้างแตงครับ
คู่นั่นเลยค่ะ
เอา85,000ผู้ใดซากะเสียดายสนะพี่น้องครับต่อไปคู่นี้นะครับเด้อ ยังบ่
ยาของ
รักเลย
รัก
โอ้ตัวนี้กับลูกเทพคือกันแม่กับท้องคือกันนะครับเด้อโอเคครับผมคู่นี้ ตัวนี้ลูกพอได้ครับน้องแตงครับ
ตัวนี้ลูกฮุตตันค่ะ
ลูกฮุสตันน้องเขาจักเดือนหรอครับ
ได้6 เดือนกว่าค่ะ
ได้6 เดือนกว่านะครับเนาะ6 เดือนกว่านะครับเด้อฮุสตัน6 เดือนกว่านะครับเนาะ
ไปลูกไป
แม่ท้องก็พอได้ครับ
แม่ท้องกับไอ้ช็อกโกแลตได้3 เดือนค่ะกล้วยน่ะ
แม่ท้องช็อกโกแลตได้ แม่ท้องช็อกโกแลตได้3 เดือนนะครับพี่น้องครับเอาละลูกตัวใหญ่ๆแม่ท้องฮุสตันแม่ท้องช็อกโกแลตนะครับเนาะใหญ่หนาย่วยลึกคือกันตัวนี้ก็ได้
แม่นค่ะ
แม่สูงอยู่เท่าไหร่ครับ
เบียดไปหา150อยู่ค่ะประมาณ 147บวกแม่น
50นะครับเนาะเบียด 150นะครับเด้อตีไป150ได้นะครับพี่น้องครับบวกลบได้นี่ เบื้องไทยแม่ของเบื้องหน้าลูกน้ำ นี่ให้ลูกเทพๆซื้อ2ได้3คือกัน นี่นะครับเด้อแม่ตีเอฟไปครับ
บ่ค่ะผู้ใดอยากตีก็ตีให้ได้
บ่ นี่นะครับผู้ใดอยากจะตีก็ตีได้คู่นี้กับ2ได้3คือกันใหญ่หนาคือกัน คู่นี้แตงเปิดเท่าไหร่ครับ
ผู้นี้เปิดไว้65,000 บาทค่ะ
65,000พี่น้องครับได้ลูกหนาๆใหญ่ๆนี่แหละครับผม
ถึกตัวละ 30,000นิดๆ
ตัวละ30,000นิดแม่ท้อง เอา30,000นิดนะครับพี่น้องครับหาใส่ได้นี่ เบิ้ง
ลูก3ในท้อง
ถ่าย นี่แม่โบดดีนะครับเด้อเดี๋ยวสิพาเบิ้งแม่ไปเลย นี่ มุมนี่ชัดเลยนะครับเนาะ
อย่าไปหาเขาเขาเสีย
นี่เบิ้งไทยยางนะครับพี่น้องครับอันนี้ โอ้เด็ดครับพี่น้องครับแม่ลูก2คู่นี่ นี่เบิ้งอีกข้างหนึ่ง ลูกเบิ้งไทยยางไกลๆครับพี่น้องครับ 65,000ผู้ใดหาซื้อ2ได้3แบบสุดคุ้มนะครับเนาะมาเบิ้งเอา
เอาเป็นอย่างคือวนหาแต่กันแถวนี้
พวกตำหนิบ่มีหรอกครับผม นี่นะครับเด้อนมบ่เต่าบ่ติงนะครับเนาะ นี่ เอาแม่ยางพูดกันเลยครับ นี่นะครับเด้อพี่น้องครับ เดี๋ยว
ว่าหน่อยนี่มัน
พาเบิ้งชัดๆกันหัวหน่อยนะครับเนาะ นี่ นี่นะครับ นี่นะครับด้วยลูกฮูตันนะครับเนาะ65,000พี่น้องจะได้แบบนี้แหละครับผม นี่ นี่นะครับเนาะ65,000ใหญ่ๆยุ่ยๆนี่แหละครับผม นี่มาเบิ้งเอาหนอกต่างๆเบิ้งข้างหลังเบิ้งห้องหลัง คุณชูจะถ่ายให้ชมชัดๆเลยนะครับพี่น้อง นี่ นี่ถึกใจป่ะครับพี่น้องครับเอา งัวแม่ลูก2คู่นะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวจะพาไปเบิ้งงัวสาวกับมีแต่ตัวหนาๆครับพี่น้องนมบติงนะครับเด้อทั้งแม่ทั้งลูกนะครับ นี่น้องหางไม่มีตำหนิอะไรเลยนะครับพี่น้องครับเลือกเอานะครับเนาะ
มันมีตำหนิทั้งคู่เลยค่ะ
เด็ดครับผมไผ่สาเสียดายแท้ๆล่ะ ต่อไปก็จะเป็นงัวสาวด้วยครับเด้อพี่น้อง
เอาตัวนี้ก้อนก็ได้ค่ะ
ตัวนี้เนาะ
ตัวนี้ก้อนแมนเอา F1 นี่ก้อนก็ได้
งัวสาวอยู่ใกล้ๆนี่นะครับพี่น้อง นี่นะครับเด้อ ในเพิ่นนี่งัวสาวตัวนี้ ตัวนี้ในงัวจักเดือนครับน้องแตง
ว่าได้ประมาณ11 เดือนค่ะ
11 เดือนสูงกัน130กว่าแล้วมั้งตัวนี้
35
35นะครับตัวใหญ่อยู่เลยพี่น้องครับ135นะครับเห็ดเขาเรียบร้อยนะเป็น
จ้ะ
F1 นะครับเนาะ
ค่ะ
F1 นะครับ135ลูกพ่อได้ครับนี่
ลูกเคฟ68ค่ะพร้อมใบ F แล้วค่ะใบ F มาแล้ว
ตัวนี้พร้อมใบเด้อพี่น้องครับพร้อมใบนะครับเนาะ135พร้อมใบตัวนี้เปิดเท่าไหร่ครับ
39,500ค่ะ
ตัวนี้39,500เด้อครับเด้อ ตำหนิบ่มีนะครับเนาะ
บ่มีค่ะ
ไม่มีตำหนินะครับพี่น้องนี่เบิ้งทางถ่ายเบิ้งค้นหางนะครับพี่น้องครับนี่เบิ้ง ลาดนี่นะครับลำยาวดีอยู่พี่น้อง เบิ้งมุมนี่39,000นะครับ โค้งสางไงดอกสำหรับผู้หางัวเอฟ
พวกวัคซีนนี่ยังก็ฉีดครบแล้วเหรอคะ
สายพัฒนาพวกวัคซีนพวกยาบำรุงต่างๆครบแล้วนะครับนี่ นี่นะครับเด้อ เอา นี่พี่น้องเบิ้งมุมนี่นะครับเนาะ39,000นะครับนี่ นี่แหละครับผม หางลากดินขึ้นกันครับพี่น้องเอารูปร่างหน้าตาหู หน้าตานะครับเนาะหูขอบดำนะครับ นี่ นี่ น้องเริ่มนิ่งแล้วพี่น้องบัดนี้39,000มาเอาครับพี่น้องเดี๋ยวจะพาชมตัวต่อไปนะหนาใหญ่ๆเลยพี่น้องครับ ลูกตัวนั้นใหญ่ๆครับ นี่นะครับเด้อ
แฮงเบิ่งไกลๆแฮงงามเลยนะ
มาไกลๆงามพี่น้องมาเบิ่งเอาเด้อครับเด้อผู้ใดมาก่อนในก่อนสละ นี่ จองไว้ก่อนก็ได้จังมาเบิ่งนะครับเนาะ เด็ดอีหลีได้ไป อึบ
จืด
ตัวต่อไป
ตัวนี้ค่ะ
บัดนี้ อีกสองสาวนี่เด็ดๆเลยนะครับเด้อ นี่นะครับเด้อตัวนี้เป็น F2 เด้อพี่น้องครับ F2 ตัวนี้ นอกต่างๆเต็มๆนี้เลย ตัวนี้ลูกพอได้ครับตรงแต่ง
KF31 ค่ะ
ตัวนี้ KF31 นะครับเนาะ KF31 สวยๆเลยน้องจักเดือนเหรอครับ
ได้10 เดือนค่ะ
อายุ10 เดือนนะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวจะ พาเบิ้งนะครับเนาะนี่ตัวนี้หนาย่างงามเลยครับหนอกตั้ง
หนอกตั้งค่ะ
หนอกย่างงาม
หนอกตั้งหลังตรงเลยล่ะ
หนอกตั้ง โอเค ตัวนี้ KF31 10 เดือนส่วนสูงอยู่ที่เท่าไหร่ครับ
133 บวกค่ะ
133 บวกนะครับพี่น้องครับผู้ใดหา F2 ที่กล้ามเนื้อมาค่อนข้างที่จะชัดเจนตัวเต็มดีนะครับเนาะ กะตัวนี้เลยเด้อพี่น้องครับนี่ เบิ่งว่าเพิ่นจะเปิด จะห้องไว้เท่าไหร่นะครับเด้อนี่เบิ่ง รูปร่างหน้าตานะครับเนาะ หน้างามๆนะครับเนาะหนังย่อยๆนะครับ นี่เด้อ นี่เบิ่งแผ่นหลัง นี่นะครับ มาเบิ่งตัวนี้ F2 นี่ ตัวนี้นี่แตงเปิดไว้ที่เท่าไหร่ครับ
59,000 บาทค่ะ
ตัวนี้59,000คือว่า F2 นะครับพี่น้องครับ ซื้อ F2 ไปพี่น้องครับใส่ไปเอารอบหน้าก็เป็น F3 พี่น้องครับนี่ใส่แยกเพจไว้นะครับเนาะ นี่เบิ่งมุมกว้างๆไปนี่ ถ่ายมาเต็มเงาหางกับบักใหญ่เด้อครับเด้อ นี่นะครับเนาะ
กล้ามเนื้อหลายแฮง
กล้ามเนื้อ หลายเลยนะครับพี่น้อง นี่ นะครับ นี่ยังเด็ด 59,000พี่น้องผู้ใดงบหลายนี่จากได้ง้อเอฟนี่ยกไปเลยพี่น้องครับบ่มีผิดหวังของไอ้หันษาฟาร์มนี่ นี่นะครับเนาะ มุมนี้ นี่นะครับเด้อ เดี๋ยวพาเบื้องตัวต่อไปครับผม เอาพี่น้องครับมาเบื้องตัวที่เด็ดนะครับตัวนี้เป็นงัว F2 นะครับเด้อหนาๆตันๆคือกันตัวนี้ลูกพ่อได้ครับน้องแตง
CY096 ค่ะ
ลูก CY096 นะครับน้องอายุจักเดือนละครับ
ได้8 เดือนค่ะ
อายุ8เดือนนะครับเด้อส่วนสูงอยู่ที่เท่าไหร่ครับผม
ประมาณ130บวกอยู่ค่ะ
ประมาณ130บวกนี่คือ F2 หนาๆย่นๆยุ่ยๆตันๆนะครับเนาะ ตัวนี้แตงเปิดที่เท่าไหร่ครับ
49,000 บาทค่ะ
ตัวนี้ F2 49,000นะครับเด้อผู้ใดหาแม่บอกแข็งๆอยู่ เจ้าเนื้อเจ้าหนังนะครับเนาะลูกซีไว้นะครับพี่น้อง นี่รูปร่างหน้าตาหูสันๆบรามันนี่แหละครับนี่บรามันมาเลยนะครับเนาะบ่ควรพลาดครับใน ราคาหลักสี่นะครับเนาะ เบิ้งหนอกต่างๆเดี๋ยวให้เบิ้งท่ายางครับพี่น้องครับนี่ ดูท่าเดินเดินมันทุกสิไล่ไว้เบิ้งอีกครั้งหนึ่ง นี่นะครับหน้าบรามันเลยนะครับเนาะ นี่ ช่วงไล่นะครับพี่น้อง นี่เด้อ จะพาเบิ้งอีกครั้งหนึ่งนะครับเนาะ เด็ดบ่เด็ดครับพี่น้องครับนี่ดูเลยนะครับเอาเดินไปอีกลูก เดี๋ยวให้เบิ้งแนวหลังนะครับเด้อจะให้เบิ้งน้องเบิ้งทายางเบิ้งหลัง อึ๊บนี่คนห่างนะครับ นี่นะครับ F2 49,000ลูก CY096 ครับพี่น้องครับเอามาเลือกมาชมอีกที่หนึ่งนะครับเนาะ นี่แหละจากหันษาฟาร์มครับพี่น้องครับ นี่เด้อมาเลือกมาชมเอานะครับเนาะ เดี๋ยวก่อนที่จะปิดคลิปผมอยากนำเบิ้งตัวนี้พี่น้องครับลูกของแม่นี่ไหม
ถึงบ่เคยใส่เมาเลยอยากตื่นเมา
ใหญ่ยาวคืออีหลีดินี่คู่นี่
บ่เคยใส่เมาบ่เคยใส่เสียกเลยล่ะ
ผู้ใดซ่านี่เสียดายคักๆนะครับเด้อตัวจริงนี่บักไงบักยาวเลยนะครับเนาะ เมืองยาวปั่นรถไฟหนังหนาพร้อมแม่แดงพร้อม
ยาวอีหลี แม่มันก็ยาวค่ะยังวะ
นี่นะครับเด้อครูนี่ เอา นี่ นะครับ เด็ดเลยพี่น้องครับเอา
เป็นตามเพิ่น
อยากได้ก็มาเอานะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ